ความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ผมอาสแน็คครับผม
ค่ะหนูกะละมังค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการไทยแลนด์ไม่ใช่ครับผม
Take Take me out
Take Me Out ดับเบิลยู
เอา เอ็ม
เอ ครับผมอ่ารายการนี้ครับก็จะทำเพื่ออ่าให้กับหนุ่มโสดสาวโสดได้กลับมา ได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยและรู้จักกันครับผม
ค่ะใช่ค่ะวันนี้เรามีหนุ่มโสดที่คัดสรรมา เราคัดมีแต่หน้าตา
คัดหน้าตาดีทุกรุ่นทุกวัย
หน้าตายังไงคะ ขาวตี
หล่อแน่นอน
หล่อ
โอเคครับผมอ้าวหนุ่มโสดเชิญ
เชิญเลยค่ะ
One, two, three, four. Step up to this beat and go. Oh, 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 no. I think I just lost control. On the floor, oh, oh, oh. Where's my drink? Pour me some more. Give me hugs and drugs and more. Chase up for my alcohol. Five, six, seven, eight. It can never be too late. Stay up all night. Love it when you touch me right. Get in.
เอาครับผมนี่นะครับหนุ่มโสดที่เรามาก็คัดมาอย่างดีทั้งนั้นเลยนะครับโอเคครับผมคุณกระมังครับผมเรา
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะพาสาวโสดมาให้กับหนุ่มๆได้รับชมนะครับผม
ค่ะ สาวคนแรกนะคะจะมาจาก
เราคัดมาอย่างดีนะครับสวยแน่นอนโอเคเอ้า
เราคัดมาจากสาม
สาวโสดคนต่อไป
เชิญเลยค่ะ
โอเคครับอ่าครับผมอันนี้แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อน้องทุเรียนค่ะ
สายงานอะไรครับผม
ยังจำไม่ได้ ตื่นเต้นไปหน่อยค่ะ กองบริการทางการแพทย์ค่ะ สแกนพาสปอร์ตเชิด
อ๋อ
งานบริหาร
โอเคครับผมอ่าหนุ่มๆก็เห็นแล้วนะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าเกิดหนุ่มๆคนไหนชอบผู้หญิงคนนี้ ให้ยืนขึ้นนะครับถ้าคนไหนที่ไม่ชอบให้นั่งลง อ้าว อ้าว อ้าว
ทำทำไม สาวสาวโสดอยู่บนเวทีเลยนะคะทำไมถึงนั่นกันไป
เขาออกจะสวยแล้วเนี่ยทำไมไม่ทำไมไม่เลือกคนนี้
อ่ะเดี๋ยวถามพี่หน่อย
ลองถามดูนะครับเอ่อโทษนะครับทำไมถึงทำไมถึงไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ครับผม
เขาดูดีเกินไปครับ
ลองลองถามจากอีกคนดูนะครับผม ทำไมถึงไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ครับ
เออชื่อเขาเป็นผลไม้ครับ
ทำไมครับ
ก็
ทุเรียน
ใช่ครับผมไม่ไม่ได้กินทุเรียนครับ
ผมแพ้ทุเรียน
โอ้ย โอเคครับผมโอ้โหหน้าตาสวยขนาดนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะแบ็คเอาท์ได้เนี่ย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ
มีอะไรจะพูดกับหนุ่มไหม ครับ
ไม่มีอะค่ะเสียใจมากเลย
โอ้โหโอเคครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลยค่ะ นี่เรามาดู
น่าเสียดายนะครับที่หน้าตาก็ดีทำไมไม่เอาเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย
เออผู้ชายที่นี่เขาเขาเลือกสเปคที่แบบว่า
ต้องต่ำกว่านี้หน่อย
อ่ะอันนี้เราให้สเปคสูงเกินไป
โอเค อ่ะผมมีอีกคนนึง
อ่ะเชิญ
ผมคิดว่าคนเนี้ยเป็นอีกแนวเลยผมว่าน่าจะโอเคนะ
ค่ะ
อ้าวสาวโสดคนต่อไป
เชิญนะคะ
อ่ะครับแนะนำตัวครับผม
ชื่อแนนนะคะสายงานวิศวกรรมค่ะ
นี่เราได้สาววิศวะมาด้วยนะคะดูซิว่า
ถึงหุ่นจะติดลบแต่ถ้าลองคบแล้วจะติดใจนะคะ
โอ้โหคำคมที่จัดเต็มจริงๆอ่ะเรามาดูเอานะครับ
อ่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับน่ารักเรียนวิศวะจบวิศวะมาด้วยน่าจะถูกใจหนุ่มหลายๆคนนะครับ
วิศวะ สเปคนี้น่าจะถูกใจ
โอเคครับถ้าเกิดว่าชอบผู้หญิงนี้ให้ยืนขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบให้นั่งลงนะครับโอเค โอ้โห
โอ้โหนี่ยืนกันทุกคนเลยเนี่ย
โอ้โหและคนนี้ดีมากครับเดี๋ยวสี่คนนะครับโอเคครับเราลองสัมภาษณ์ดูนะครับว่าทำไมเขาถึงโอเคครับทำไมคุณถึงไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ครับ
พอดีเขาขาวเกินไปครับไม่เหมาะกับผิวผมครับ
นี่ไงน่าจะขาวโอเคทำไมถึงไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ครับ
หัวฟูไปนิดนึงครับ
เอาหัวฟู อ่ะเรามาดูกันดีกว่าทำไมเขาเลือกผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ทำไมครับผม
สาวแว่นนี่สเปคผมมากเลยครับ ชอบมากเลย
อ่ะมาฟังหนุ่มๆอีกคนนึงนะคะทำไมถึงเลือกน้องคนนี้
พอดีเขาหุ่นเหมือนผมครับ ก็น่าจะไปด้วยกันได้ครับ
ผอมเหมือนกันใช่ไหมอ่านี่
โอเคครับผมแต่ว่า คุณคุณไม่สามารถพาเขาไปทั้งสี่คนได้อะคุณต้องเลือกแค่สองคนแล้วมาพบมาพบกับเรา แค่สองคนไม่ได้ครับสี่คนได้ไม่ได้ครับ โอเคเรา โอเคครับเลือกสองคนแล้ว แล้วมาแล้วมาพบกับเรา
อ่ากดปิดไฟได้เลยนะคะถ้าไม่ชอบคนไหนนะคะ
ปิดไฟครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ
โอ้
แขกหัวเลยครับ
ยอดมาต่อเลยเฮ้ย
โอ้
อ่า
โอเคครับเราเหลือสองคนนะครับเดี๋ยว
ได้ หนุ่มโสดสองคน
รู้จักยังไม่รู้จักสองคนนี้ดีพอนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้เขาแนะนำตัวให้รู้จักก่อนนะโอเคนะโอเคครับอ่าแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ ชื่อกันครับ อยู่ฝ่ายสถานีสูบจ่ายน้ำครับ
ครับ ชื่อดุสิตเปียนสุดครับ ชื่อเล่นชื่อเติ้ลอยู่ฝ่ายระบบฝ่ายก่อสร้างระบบจ่ายน้ำหนึ่งครับสกชหนึ่ง
อ่า
ครับสองคนสองสไตล์นะครับ ผมคิดว่าแค่นี้คงไม่เพียงพอสำหรับคุณหรอกครับ คุณได้เตรียมคำถามมาให้ผมหรือยัง โอเคลองคุณลองถามสองคนนี้ดูนะครับผม
เออจะถามว่า ตำแหน่งก่อนเกษียณที่นึกไว้คือตำแหน่งอะไรคะ
โอ้โหคำถามนี้น่าสนใจมากครับ ลองคนแรกก่อนครับ
ผู้ว่าการครับ
ครับคนต่อไปครับผมจะ
ผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ว่าการแต่ว่าก็จะดูแลตลอดไปครับ
โอ้โหคมจริงๆโอเคครับอ่ะครับ คุณคงจะเลือกได้แล้วใช่ไหมครับ เลือกยากเหรอครับ
เลือกยากเลยใช่ไหม
แต่ผมไม่สามารถให้คุณมาเอาสองคนได้ครับ ต้องแค่คนเดียว อ่ะครับ เชิญเรียกหนึ่งคนแล้วพามาพบกับเราครับ
โอ้ย
โอ้ย ชอบคนที่ดูแลนี่เอง
อ่าใช่นี่ไง
โอเคครับก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ อ้าวสองคนไปเดทกัน
เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็ โอ้โห ถึงเวลาแล้ว ก็รายการของเราคงหมดเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ
กับ Take Me Out ดับเบิลยู เอ็ม เอ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ